รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ป ยามาฮ่าเครื่องปรับอากาศแคเรีย
แล้วเราจะไปด้วยกัน แม้ล้มลุกคลุกคลานต่างๆนานาถึงมีอุปสรรคอะไรมากมายไม่หวั่นต่อสิ่งใดจะผ่านเข้ามา เธอก็ฝันฉันก็ฝันเราก็ฝันร่วมกันฟันฝ่า โอ้โอ้โอ้เธอก็ฝันฉันก็ฝันเราก็ฝันร่วมกันฟันฝ่า
หุบเขาขวากน้ำไม่มีที่พักที่ใดไม่กลัวแค่เรามีที่รักใจไม่หวั่นไหวแม้ใจจะกลัวจะไปดวงตาแม้ใจจะมืดมัวแค่ใจเรานิ่งอย่าวิ่งทำไมชัวร์10 นิ้วเพื่อปกครองของเราและ for sure
น้องมาอยากให้แม็กซิมิเลียนไปเจอใครดี ว้าว ไม่น่าเชื่อนะครับ วง The Finding Now Rock ครับ
โอ้โห
ม้ามืดโดยแท้จริง
พวกเองโดนลักพาตัวเหรอ ที่ไหน
ฮัลโหลพี่เติร์กมันพาพี่เอมเข้ามาในโกดังร้างแล้วพี่ เดี๋ยวผมส่ง location ให้นะครับพี่ เดี๋ยวดูวะ เติ๊กเติ๊ก มันอยู่ข้างในแล้ว
อ้าวเฮ้ยไอ้เติ๊ก เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เติ๊กไอ้เติ๊กไอ้เติ๊กไม่ลองมึงช่วยก่อนนะ
กูรอไม่ได้แล้วเอา
โอเค ไม่เอ้ย ไอ้นิวมึงรออยู่นี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้
ทำไมวะ มึงทำไม
อะไร มึงอีกแล้วเหรอวะฮะ มึงอีกแล้วเหรอ มันยังไงนะ มันไง อาการเป็นไงวะ คิดว่าตัวเองพระเอกไง
อย่างน้อยกูก็ไม่เคยทำร้าย
อะไร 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 เอาอีกไหม เฮ้ย ลากมันมาข้างล่างเนี่ย ลากมันไป ไอ้เร็วดิวะ เร็ว ดิ้นมากกูยิงทิ้งเลยมึงเนี่ย ปัญหาเยอะเลยนะพวกมึงเนี่ย ไปหาอะไรมาด้วย เสียงานเสียการหมด มัดมันไว้ มัดใส่กระเป๋ามันไว้ด้วย
เดี๋ยวพวกมึงสองคนเฝ้ามันไว้เลยนะ เฮ้ย
พี่แหนมมาแล้วพี่ เฮ้ย
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่แหนมสวัสดีครับเสีย
เฮ้ยเรียบร้อยดีไหมวะ
เรียบร้อยสิพี่เข้าไปดูครับ
เยี่ยมมาก
เชิญข้างในครับ
เชิญเลยครับเสีย เดี๋ยวสิครับเสีย
มีอะไรอีก
แล้วงวดที่เหลืองวดสุดท้ายของผมล่ะครับ โอเคครับ <laughs> งั้นเชิญเสียตามสบายเลยนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ เฮ้ย เริ่มงานได้เลยวะ
นี่แหละพี่
เอาพี่วิทย์มาด้วยเหรอพี่
มาอะไรวะ
คุณวิทย์ ข้างในมีคนถูกมัด
เฮ้ยเข้าไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเตยไอโต้เฮ้ยแกมาส่งคนนี้
พี่วิทย์เอ็มโดนจับตัวอยู่ด้านบนพี่
ไปเฮ้ยแกมาเลยขึ้นไปช่วยเอ็มไป
อ้าววิทย์ มาไงอ่ะ
มาช่วยสองคนนี้
ช่วยเป็นทำไมอะวิทย์
สองคนนี้ไง ที่ช่วยกูรอดจากตำรวจเพราะฝีมือมึงไง
วิทย์ จะมากล่าวหากันอย่างนี้ไม่ได้นะ
กล่าวหาเหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ ที่มึงหลอกให้กูไปเอาของอ่ะแจ้งตำรวจไปจับกูอ่ะคิดว่ากูโง่นักเหรอไอ้เจี๊ยบฮะ
โอ้วิทย์ รู้แล้วเหรอ น่าเสียดายอ่ะ แบบนี้ก็ไม่สนุกเด้
เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยมึงรีบไปดูดิ เฮ้ยเสียแล้ว
ไปไหนถอยไป ถอยไป
เฮ้ยไม่มีอะไรเว้ย
อย่านะเว้ย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกูนะเฮ้ยเอา นี่เองเหรอ เฮ้ย
เอ็ม มึงทำอะไรกันวะเฮ้ยมึงทำอะไรวะ
เฮ้ยมันไม่มีอะไร
เรื่องนั้นคืออะไร
เฮ้ยใจเย็นไงพี่ก็เป็นลูกน้องเก่าพ่อวิทย์นะเว้ยคุยกันได้
ลูกน้องเก่าอะไร
เฮ้ยเรา
แบบเนี้ยขอให้เป็นเพื่อนกันเจ้ากูไม่สนหรอกเว้ย
เฮ้ยค่อยๆคุยกันนะมันไม่มีอะไรเว้ย
มันไม่ใช่แค่ข่มขืนธรรมดาแล้วล่ะมันค้ากามออนไลน์ด้วย
มึงสองคนเตรียมตัวอยู่ในคุกแน่
เฮ้ยใจเย็น
ผมไว้
ๆอย่านะเว้ยวิทย์
พ่ออยู่ไหนแล้ว พี่ครับ
มันไม่มีอะไรเว้ย
ช่วยผมด้วย เตรียมตัวติดคุกแน่ทั้งสองคนเลย มึงไม่รอดแน่ เตรียมตัวให้ดี คุมมันไว้ ชูมือขึ้นประสานไทยมันประสานไทยนั่งลง
ไม่มีอะไรครับ
นั่งลง
เฮ้ยพวกผมไม่ได้ทำอะไรครับตำรวจ
โต้ ไอ้โต้ โต้ พี่ ไปเลยไอ้โต้ เฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นอะไรวะ
ไอ้เตอร์ กูโดนปืนว่ะ
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ รถจักรยานยนต์ Yamaha Aerox Sport อัจฉริยะที่สุดแห่ง Sport Automatic
ขอทางก่อนนะครับ
โต้ตั้งใจประกวดเวทีนี้มากๆอ่ะเราควรทำสิ่งที่โต้ตั้งใจไว้นะ
มันกำลังจะตามแก้แค้นพี่แน่
ๆดาวกับไอ้เจี๊ยบ เกี่ยวข้องกันยังไง
แน็กก็รู้นี่ว่าดาวชอบใคร
อยากให้เธอได้รับรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร